Hello เป็นหนังสือเกี่ยวกับ people เรามีข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลต่างๆเนี่ยมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้ Hello H List เนี่ยเป็นเหมือน Encyclopedia ที่เอาไว้อ้างอิงสำหรับบุคคลในสังคมไทย
I would like to welcome our distinguished guests, H-List members, and of course, all of our partners. I would like to especially congratulate the winners of Hello Soft Powers Award.
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงาน Charity ของ Hello นะครับผมเออเป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับ ดีใจที่ได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในวันนี้นะครับ
เป็นอีกปีหนึ่งครับที่ Hello Magazine จัดงานที่ยิ่งใหญ่ครับ คิดว่านี่เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่เป็นการทำ Charity แล้วก็มีการ auction ด้วยครับ เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานนี้ครับ แล้วก็หวังว่า Hello จะจัดงานดีๆอย่างนี้ในปีถัดๆไปด้วยครับ
พี่ถือว่ามีคุณค่ามาก เพราะว่าพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีทำอะไรให้กับประเทศไทยเยอะมาก ซึ่งอะไรที่เกี่ยวกับราชวงศ์เราก็อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วม เห็นแล้วก็รู้สึก ปลื้มปิติรู้สึกดีใจที่ประมูลงานชุดนี้ได้
ค่ำคืนวันนี้ก็มีทั้งเรื่องของการมอบรางวัลนะครับ Hello Soft Power นะครับ ซึ่งจัดกิจกรรมดีๆ ได้ร่วมทำบุญแล้วก็ยินดีที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของการประมูลสิ่งของแล้วก็ภาพงานลูกสาวก็ได้แว่นตาส่วนคุณแม่นะครับ ได้ภาพวาดของศิลปินแห่งชาตินะครับ ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับทาง Hello นะครับ
เป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงาน แล้วก็ยิ่งเป็นงานแบบว่า charity ที่เราจะได้ร่วมทำบุญร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรายได้จะได้เอาไปช่วยเหลือน้องๆ เริ่มจากเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบสำคัญอยู่แล้วด้วยว่าทุกอย่างเริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็ก แล้วก็จะทำให้ในสังคมของเราเนี่ยก็จะมีความน่าอยู่มากขึ้น เพราะว่าวัยเด็กเป็นวัยที่สำคัญที่เขาจะเติบโตแล้วก็ทำประโยชน์ให้ประเทศต่อไปค่ะ
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาร่วมงานเออของ Hello นะคะก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเอ่องานนี้มีการประมูลแล้วก็เอ่อรายได้เนี่ยก็จะไปให้กับมูลนิธินะคะที่ช่วยเหลือกับเด็กๆซึ่งก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่มีงานแบบนี้นะคะเพราะว่าเด็กๆก็เป็นอนาคตของประเทศชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บรรยากาศในวันนี้คือบอกเลยรู้สึกว่าแบบเป็นบรรยากาศที่สนุกและดูอบอุ่นและเป็นกันเองมากๆเลยค่ะแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะทุกคนแบบตั้งใจที่จะเหมือนมาร่วมกันที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยน้องๆด้วยกันค่ะแล้วมายก็ดีใจมากๆที่ได้มาวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะที่ได้มาร่วมงานแล้วก็เป็นงานซึ่งทำประโยชน์ด้วยมีการประมูลเอาเงินไปช่วยเหลือเด็กในโปรเจกต์ที่สำคัญให้โอกาสเด็กแล้วก็ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น